คุณ เคยมีวันที่รู้สึกว่าชีวิตมันเงียบ และมืด จนแทบมองไม่เห็นทางไหมครับ วันที่ไม่มีแรง จะลุกจากเตียง วันที่ แม้จะยิ้มอยู่แต่ในใจ ก็ยังเต็มไปด้วยความว่างเปล่า วันที่เหมือนทุกอย่าง รอบตัวมันหนัก ทั้งคำพูดของคน ทั้งความคาดหวังของสังคม รวมถึงคำพูด ที่เราเอง ใช้ทำร้ายตัวเอง ในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความมืดในชีวิต ไม่ได้มาแค่ตอนตะวันตกดิน แต่มันมาในวันที่หัวใจเรารู้สึกหมดไฟ รู้สึกไม่เหลืออะไรให้หวัง และในวันที่ มืดแบบนั้น คุณจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณแค่ต้องอยู่ และรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว วันนี้ผมอยากชวนคุณหันมาเปิดใจให้กับคำ ว่าธรรมะ ธรรมะในแบบที่ ช่วยให้เรามองเห็น แม้ในวันที่มืดที่สุด ธรรมะ สอนให้เราให้เห็นว่า ทุกข์ เป็นของธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นทุกข์จากการสูญเสีย จากความผิดหวัง จากการที่ ไม่เป็นที่ยอมรับ หรือจาก การรู้สึกว่าเราไม่พอ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกคน เมื่อเราเข้าใจทุกข์แสงเล็กๆก็เริ่มสว่างขึ้น ธรรมะ ไม่ได้ทำให้ทุกปัญหาหายไป แต่มันช่วยให้เราเปลี่ยนมุมมอง ปัญหานั้น ได้ เราจะไม่ถามว่า ทำไมต้องเป็นเรา แต่เราจะเริ่มถามว่า เราจะอยู่กับสิ่งนี้อย่างเข้าใจ ได้ยังไง เพราะทุกครั้งที่เรายอมรับความจริง แม้เพียงนิดเดียว นั่นแหละครับ คือประกายแสงแห่งปัญญา ที่กำลังส่องในใจเรา แต่เป็นแสงเล็กๆที่ช่วย ให้เดินได้แม้ในค่ำคืนที่มืดมิด บางครั้ง มันมาในรูปแบบของ ลมหายใจ ที่เราหยุด เพื่อรู้สึกตัว ความคิด ที่เราถามว่า มันจำเป็นต้องโกรธไหม หรือการให้อภัยคนอื่นและตัวเอง บางที แค่เรารู้ว่า ความทุกข์ นี้ชั่วคราว เราก็ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องหนีไม่ต้องแบกจนเกินไป มันอยู่ในความเรียบง่าย อยู่ในกาแฟแก้วโปรด อยู่ในเสียงฝนที่ตกกลางคืน อยู่ในรอยยิ้มของคนแปลกหน้าที่ส่งให้กัน อยู่ในคำว่าไม่เป็นไร ที่เราให้ตัวเองในวันที่ผิดหวัง ไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นทันที แต่คือการเข้าใจว่า ชีวิตมันเป็นแบบนี้แหละ มีสุข มีทุกข์ มีขึ้น มีลง ไม่มีอะไรคงอยู่ ไม่มีอะไรจีรัง แล้วเราจะไม่พยายามควบคุมทุกอย่างอีก แต่เราจะเรียนรู้ที่จะปล่อยอย่างอ่อนโยน ในวันที่มืดที่สุด บางทีการพึ่งธรรมะก็ไม่ใช่การเปิดหนังสือ แต่คือการเปิดใจ แล้วคุณจะเห็นว่า ภายในความเศร้า มีความนิ่งรออยู่ ภายในความสับสน มีปัญญาค่อยๆแทรกตัวออกมา ภายใต้ความเจ็บ มีความเข้าใจรอให้คุณแตะถึง ในชีวิตที่มืดมน จงจำไว้ว่า ไม่ต้องรีบหาทางออก ไม่ต้องรีบเข้มแข็ง และไม่จำเป็นต้องพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นทันที คุณแค่ต้องอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน แล้วให้ธรรมะค่อยๆเป็นแสงไฟ ที่นำทางใจคุณกลับบ้าน อย่างค่อยเป็นค่อยไป